นำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัย
ซึ่งเป็นคนไทยด้วยกัน
ครับ ตอนนี้น้ำก็จ่อคอ
กันก็บรรลัยทั้งสองทางวันนี้เราไม่ขัดกันนะครับขอให้ไหลมาเทมานะครับ
เดี๋ยวเรานะคะจะมีบทเพลงจาก พี่ส้ม The Singer นะคะ แล้วก็พี่ออส The Singer นะคะร้องเพลงใน เพราะยังไงคะขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ
ขอเสียงดีจังเลยอ่ะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอ้ หล่อและยังใจดีด้วยนะฮะ
เชิญด้านหน้าเลยค่ะเชิญ
โอเคนะฮะ โอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ดีนะครับทั้งประเทศว่า คนไทยเราได้รับความเดือดร้อนแล้วก็มีผลกระทบมากนะครับ หลังจากนี้ก็คงต้องช่วยกันเยียวยา โดยเฉพาะ คนไทยที่ไม่ได้รับความเดือดร้อนก็ขอให้ช่วยกันนะครับ ไม่มีอะไรอื่นนอกจากคนไทยช่วยกัน ดีที่สุดนะครับ เพราะว่า คนไทยต้องรักกันนะครับ พ่อของประเทศไทยคนเดียวเพราะฉะนั้น พวกเราควรจะต้องรักกันให้มากๆ มีโอกาสช่วยเหลือกันได้รีบทำนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณฮะ